ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเมือง Channel นะครับคลิปนี้เป็นคลิปการตามหาด้วงกว่างนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลำไยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามหากวางกันที่สวนลำไยแห่งนี้นะครับ มาดูกันว่าจะมีกวางกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ดูกวางมันกินลำไยนี่นะ นี่ครับ แล้วมันมีแหมตัวนึงครับอยู่บนมันครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไม้สอยลงมานะครับดูว่ามันจะตัวใหญ่สักปานใดครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้นะครับตัวที่ผมได้จากบนมันติดใจไม้สอยนะครับ ตัวอื่นๆก็จะมันรุ่นนี้ทั้งนั้นนะครับนี่ครับ หัวใจครับโอ้ยยุงหนักปะท้อ นี่ครับเขามันไข่เหินขึ้นบนนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นกวางที่ได้จากสวนลำไยเมื่อกี้นะครับ ตัวที่บัได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ตัวนี้เป็นแมงไฟหัวแดงนะครับ หน้ายับ ตัวมอมอบตัวใหญ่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 ใจได้อยู่ครับ ขอต้นกับไส้นี่ห้ามนั่นนะครับ ตัวนึงครับ ตัวนี้ตัวน้อยครับ นี่ครับ หัวออกแดงๆนะครับมาเหมือนตัวเมื่อกี้ครับตัวแรกที่นั่นเป็นไฟหัวดำนะครับ ดำคลึกขึ้นตึงเลย ตัวนี้ออกแดงๆนะครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวเราไปหากันต่อที่ ต้น สวนลำไยแล้วก็ต้นหวกด้วยนะครับวันนี้อากาศดีครับบ่แดดครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงสวนลำไย แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าวันนี้นะครับ ผมจะได้กวาง ตัวเด็ดๆกลับบ้าน ก่อนนะครับ โอ้ต้นนี้ครับ มีลำไยครับมองดู รอบๆต้นก็ บ่มีกวางเฮ้ยต้นนั้นเขาตอนกิ่งเห็นแล้วเหรอ โอเคยังเหลือต้นลำไยที่พอจะหาได้อยู่ประมาณ 2-3 ต้นโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มหากันที่ต้นนี้กันเลยต้นนี้ลำไยนัก ลำไยยัง กินได้อยู่ กวางก็คงกินได้นะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่กินลำไยอยู่หั่นครับเป็นกวางกี้ กวางกี้ กวางส้งมันอยู่ไหนอัน เดี๋ยวเรามาเขย่าดูดีกว่าครับเพื่อความแน่ใจ เชื่อเมื่อคืนฝนตกครับ วันนี้อากาศดีหน่อยบ่ร้อนครับ น่าจะหากวางได้ ทั้งวันนะวันนี้ มีแต่กวางกี้ทั้งนั้นเลย นั่น บ่มีครับ ดูต้นนี้ดีกว่า กวางใหญ่กวางใหญ่กวางใหญ่ไป อ้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อ้าว โอ้โหกวางตัวนี้ครับดู ตัวนี้ก็ยังเหมาะนะดูเขาปิดท่อมเขาเบี้ยวนี่ เก็บไว้ก่อนครับ น้องนั่นก็จะเป็นไอ้กวางกี้ตกมา3ตัวครับ ตกมา3ไว้ไหนดีเฮ้ยใส่ข้างนอกเสื้อไว้ก่อน เดี๋ยวเขามาเขย่าต่อครับ อุ๊บ โอเคมีมั้ย ตกหันครับกวางกี้ครับ โอ้ยไม่มี บ่มีครับ ว่ายกิ้งกือ โอ้กิ้งกือป่าเนี่ย บ่มีครับเดี๋ยวผมไปหาตีลายนี่ครับ อ๋อ ต้นน้อยนี่ มีลำไยอยู่ 2-3 แกน ลองเขย่าเล่นๆดู เผื่อมีครับ กวางใหญ่มันมาชอบ อยู่ใต้หมู่อาจจะไม่มี เอ้ยมี เป็นกวางกี้ โอ้กวางกี้มาแอบกินอยู่ต้นนี้ต้นเดียว โอ้ย3ตัว กวางแม่กับกวางกี้ทั้งนั้นเลย กวางแม่ตัวนี้ก็ ตัวใหญ่นะเนี่ย เอ้ย นี่มันตัวหนึ่ง ตัวนี้กวางน้อยครับ ปล่อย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  โอเคครับน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวมาหาต้นนี้ดีกว่า โอ๊ยหมด ต้นนี้เลยครับผม อือหือมาหันลำไย ลองเขย่าเล่นๆดู โอ้โหมีแต่ลำไย โอ้ ตกต่อหน้านี่ กวางเก๊ะกวางน้อย มีไหนอ่ะ อย่างวะมีใบไม้ โอ้ยน่าจะบ่มีแล้ว ดูต้นนี้ครับต้นนี้ครับลำไยหนัก ดูกันว่าต้นนี้จะมีอ่ะลองส่องๆดูครับ ดูต้นนี้ครับ เย้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห กวางนี่งามครับท่านผู้ชมครับ แต่ ผมดูแล้วเหมือนปีกมันจะยับ โอ้โห ยังงามครับตัวนี้ เขายังยาว โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวให้ดูตอนช่วงท้ายครับ ตัวนี้งามครับ อุ้ย หาต่อ หาต่อ เฮ้ย โอ้โห กวางกี้ทั้งนั้นเลย หนึ่ง นี่แหม กี้ นี่กวางแม่ นี่หายไปไหนละ หั้นก็กวางกี้ เฮ้ย กวางใหญ่บ่มี มีตัวเดียวเองน่ะ เอ้ย เอาเองไง โอ้ นี่ก่อน หนึ่งแม่ สอง สาม โอ้โห กวางกี้ ดู กวางเยอะมากต้นนี้ นี่ก็กวางกี้ นี่แหม นี่แหมสามตัว หมดงามครบแหม โอ้โห ห้าก็กวางแม่ตกแหมฮะ หมดงาบ หมดงาบ งาบครบ เฮ้ย ใหญ่ โอเคครับ น่าจะบ่มีแล้ว ได้กวางใหญ่ ได้กวางงาม แต่ตัวบ่ใหญ่ครับ แต่เขามันงาม พอแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาต้นปูนกันนะครับ กันดูนะครับ โอ้ย บ่ไหวแล้ว หมดงามครบ ต้นนี้กวางเยอะมากครับ แต่เป็นกวางน้อยทั้งนั้นเลย ไปหาดูต้นปูนดีกว่าครับ ครับ เรามาดูต้นนี้กันนะครับ กำลังชมว่าอากาศดีครับ ตอนนี้ครับ แดดออกให้แล้ว บวมเตอะ เรามาเขย่าดูต้นนี้ครับ ต้นนี้กวางเยอะ เอ้ย หอยห่านี่ก็ยังอยู่ที่เดิม ชุบ กวางเยอะ กวางเยอะ บ่หันตกสักตัว อือหือ อือหือ หล่นแล้ว กวางกี้ หนึ่งตัว ต้องเขย่าแรงๆ ชุบ ชุบ อือหือ ลำไย โอ้ย กวางเยอะ กวางเยอะมีเยอะ อุ้ย โอ้กำลังมีเพศสัมพันธ์กันนี่ว่า ตกแห้งไป นึกว่ากวางใหญ่หัวตกบะหนึ่งก็แล้ว แต่กวางกู โอ้โห แห้วเลยกู ต้นนี้แห้วผมแยก โอเคครับต้นนี้น่าจะมีแต่อี้แล้ว ครับเดี๋ยวเราไปดูต้นนอกันต่อดีกว่านะครับ ครับท่านผู้ชมครับ และตอนนี้ผมก็หากวางทั่วสวนป่าหวกแล้วนะครับก็ปรากฏว่าบ่ ปะกวางซักตัวนะครับ ตอนนี้ก็ สายแล้วนะครับผมยังไม่ได้กินข้าวเจ้าแต่เลยเดี๋ยวผมจะกลับไปติดสวน ป่าข้าวโพดของผมนะครับแล้วก็จะให้ท่านผู้ชมครับได้ดูกวางที่ผมได้ในวันนี้นะครับ และนี่ก็เป็นผลงานการหากวางของผมในวันนี้นะครับได้เหลืออยู่นี่4ตัวนะครับ ตัวแมงไฟหัวแดงนั่น ผมเอาขายไปเมื่อกี้นี่นะครับมีคน ขอซื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว2ตัวแรกกันนะครับที่ได้จาก ต้นลำไยนะครับ ตัวนี้กันเลยนะครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกรอบไม้ดีกว่า นี่ครับ ทรงก็จะประมาณนี้เป็นแมง ออกขังๆหน่อยครับ บะแดง นี่ครับ แล้วก็ตัวนึงครับตัวนี้ครับ ตัวนี้แมงแดงครับ นี่อยู่บ่ค่อยนิ่งเลย หน้ายับตัวนี้ ตัวใหญ่กว่าตัวดำน้อยๆครับ แต่เขามัน สั้นครับ ไข่บินครับตัวนี้ ไปไปไป อยู่ในถังเหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวได้จากต้นลำไย นี่ครับ ตัวนี้เขาบางครับ เขายาวครับ ออกดินมาใหม่เลย นี่ครับ ปีกมันเป็นฮอยนิดหน่อยครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวทีเด็ดของผมกันดีกว่าครับ ตัวนี้ครับ แต่เสียดายครับ ปีกมันเป็นฮอยบุ๋มนิดหน่อยครับ ตัวนี้ครับ ชวบ เทียบกันเลย ตัวนี้เขาบาง หน้าบางกว่าตัวนี้ ไหน ไหน ไม้หายไปไหนวะ ดูครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เหมาะกว่าตัวนี้ เหมาะอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ จะหน้าหนากว่าตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เหมาะครับ มาจนกันครับเนาะ เอา กีบไม้ครับ กีบกวางเว้ย เห็นกวางก็ นี่ครับ ตัวนี้เก่งครับ นี่ครับ ใช้ได้เลยตัวนี้ นี่ครับ ปีกมันเป็นฮอยยับนี่ แต่เขามันงามอยู่ ตัวนี้มันกวางใหม่อยู่ครับ ยังบ่เกยปะแมงแม่ บ่เกยนั่นเตื้อ ต้องฝึกฝน ตัวนี้ก็ต้องฝึกฝน ฝึกฝนทุกตัวครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปวันนี้ครับ ได้กวางมาสามสี่ตัว ห้าตัวเลย กวางตี้เหมาะนะครับ เดี๋ยวครับ วันนี้มันบ่แดดครับ ผมจะลองไปหาตี้สวนป่าหวกดูนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตี้รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมตี้ดูนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องวิถีคนเมือง Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ